ไม่จบง่ายๆค่ะสำหรับมหากาพย์การทวงหนี้ระหว่างเหล่าเจ้าหนี้และคุณปูมัณฑนาค่ะล่าสุดคุณอ้อมเจ้าหนี้อีกคนของคุณปูนะคะของขึ้นค่ะไม่สนคำขู่นะคะจ่อเปิดโปงหลักฐานเด็ดค่ะลั่นคำไหนคำนั้นค่ะเผยคุณปูมีการแอบอ้างผู้ใหญ่ระดับประเทศนะคะซัดทำเหมือนรักครอบครัวแต่การกระทำในสวนทางหลังคุณปูมัณฑนาค่ะประกาศท้ารบนะคะโพสต์ดักค่ะว่าถ้าใครปล่อยหลักฐานทำลายชื่อเสียงจะดำเนินคดียังคงเป็นดราม่ามหากาพย์ที่ไม่จบง่ายๆค่ะกับการที่คุณปูมัณฑนานะคะติดหนี้เจ้าหนี้หลายรายค่ะจนต้องมีการทวงหนี้กันผ่านสื่อถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาลกันเลยทีเดียวก่อนที่ต่อมาไม่นานนะคะทางด้านของคุณปูค่ะจะออกมาโพสต์โต้แบบรัวๆค่ะยืนยันนะคะว่าจากนี้ค่ะตนจะไม่นิ่งอีกแล้วเพราะว่าข่าวที่เกิดขึ้นนะคะส่งผลกระทบกับคนรอบข้างค่ะขอทวงความยุติธรรมให้กับตัวเองนะคะที่ถูกทำลายชื่อเสียงย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเมื่อวันที่สิบห้ากรกฎาคมที่ผ่านมานะคะทางคุณอ้อมค่ะพร้อมคุณลูกหมีรวมไปถึงคุณลิลลี่เหงียนนะคะและทนายกุ้งค่ะก็ได้มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะคะถึงเรื่องนี้ค่ะหลังจากที่ได้เดินทางไปถ่ายรายการคนดังนั่งเคลียร์ที่ช่องแปดนะคะซึ่งเป็นช่วงหลังจากที่คุณปูมัณฑนาพร้อมกับสามีอย่างคุณหานนะคะหิมะทองคำค่ะได้แถลงข่าวโดยฝ่ายของคุณปูเนี่ยเปิดใจทั้งน้ำตากันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ได้มีการพูดพาดพิงถึงคุณอ้อมค่ะหนึ่งในเจ้าหนี้ประมาณว่าปกติก็ปล่อยดอกเงินกู้อยู่แล้วนะคะรวมถึงคุณลูกหมีเองเนี่ยก็ปล่อยเงินกู้ให้กับร้านแว่นตาด้วยซึ่งทางด้านของคุณอ้อมเจ้าหนี้ของคุณปูมัณฑนาอีกคนนะคะยืนยันเลยค่ะว่าไม่ได้มีอาชีพปล่อยเงินกู้นะคะขู่ว่าถ้ายังโกหกเนี่ยจะเปิดหลักฐานเด็ดนะคะไม่ต้องออกมาร้องไห้น้ำตามันไม่ช่วยถ้ารักครอบครัวเนี่ยต้องพูดความจริงด้านของคุณลูกหมีเผยว่าจ่าย หนึ่งจุดสี่ ล้านก็พร้อมจบนะคะยินดีขอโทษแต่ว่าต้องใช้หนี้ก่อนโดยในวันนั้นค่ะทางด้านของคุณอ้อมนะคะได้กล่าวว่าเรื่องปล่อยเงินกู้เนี่ยไม่ใช่เรื่องจริงเลยครั้งแรกนะคะให้ยืมเพราะว่าช่วยเหลือค่ะแต่ต่อๆมาเนี่ยเขาก็ยืมอีกบอกว่าจำเป็นต้องใช้เงินนะคะซึ่งคุณอ้อมก็ปฏิเสธนะคะเขาก็เลยพูดถึงเรื่องการลงทุนทำธุรกิจคอลลาเจนกับเพื่อนบอกว่ากำไรดีมากเลยก็มีการชักชวนคุณอ้อมไปทำด้วยตอนที่ยืมครั้งแรกเนี่ยเขาเสนอดอกเบี้ยให้เอง สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะที่ทางฝั่งของทนายเขาบอกว่าเขาใช้ดอกเบี้ยอ้อมจนทบต้นทบดอกนะคะมันไม่ใช่ดอกเบี้ยนะคะมันคือเงินปันผลตอบแทนที่เขาต้องให้อ้อมว่าอ้อมลงทุนเท่านี้เขาจะให้ปันผลเท่าไหร่มีรายละเอียดทั้งหมดเขาพูดว่ามันเป็นเงินดอกเบี้ยแต่อ้อมให้เขาเขียนในข้อความว่าเป็นปันผลเป็นการแบ่งกำไรซึ่งมันไม่ใช่ซึ่งมาบอกว่าพี่ลูกหมีให้เขาเซ็นกระดาษเปล่าส่วนอ้อมให้เขาเขียนเขาก็เขียนเขาไม่รู้อะไรเลยคือเขาไม่ใช่เด็กสามขวบนะให้เขียนอะไรเซ็นอะไรก็ทำมันฟังไม่ขึ้นค่ะเขามีพฤติกรรมชอบกล่าวอ้างบุคคลที่สองบุคคลที่สามพูดยังไงก็ได้เพื่อให้ได้เงินอ้อมมีตัวอย่างรอบที่แล้วเนี่ยเขาบอกว่าพี่สะใภ้เขาที่เป็น ซี อี โอ หลายบริษัทเนี่ยเดือดร้อนเรื่องเงินแต่อ้อมมั่นใจว่าพี่สะใภ้เขาไม่รู้เรื่อง ยืนยันว่ามีหลักฐานคนที่พูดความจริงเนี่ยเขาจะเอาหลักฐานออกมาโชว์แต่เขาเคยเอาหลักฐานออกมาโชว์ไหมถ้าไม่ไกล่เกลี่ยก็จะดำเนินคดีเต็มที่ค่ะแต่ถ้าเราได้เงินคืนก็จบค่ะก็ไม่ได้อยากจะมีเรื่องราวอะไรยอด หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่น บาทค่ะส่วนหลักฐานอ้อมจะไม่โชว์แต่ถ้าเขายังชอบพูดโกหกอ้อมจะเอาหลักฐานนี้มาเปิดมันเป็นหลักฐานที่อยู่ในมืออ้อมมานานแล้วเขาชอบเอาบุคคลที่สองบุคคลที่สามมาแอบอ้างซึ่งบุคคลนี้เป็นบุคคลที่เป็นผู้ใหญ่ระดับประเทศถ้าพูดออกไปเนี่ยอ้อมไม่รู้ว่าคุณหานเขาทราบพฤติกรรมของภรรยาเขาไหมแต่ครั้งที่แล้วเขารู้สึกผิดเขาเย็นลงอ้อมก็เลยจะไม่โชว์แต่จะบอกว่ามีอะไรให้เล่าความจริงให้สามีและทนายฟังให้หมดเพราะว่าเขาเป็นคนช่วยคุณอ้อมมั่นใจว่าเขาไม่ได้เล่าความจริงให้สามีฟังทั้งหมดแล้วก็ฝั่งของทนายเขาเนี่ยอย่ารับรองพฤติกรรมเขาเยอะขนาดสามีเขาอยู่ด้วยกันทุกวันเนี่ยเขายังให้สัมภาษณ์เลยว่าเขาไม่รู้พฤติกรรมของภรรยาเขาทั้งหมดเพราะฉะนั้นทนายคือคนนอกอย่ามั่นใจหรือว่ารับรองเขาเยอะค่ะเป็นห่วงซึ่งคุณอ้อมก็ยังบอกอีกนะคะว่าไม่ได้อยากจะเหยียบเขาค่ะไม่ได้อยากจะให้เขาไม่มีที่ยืนในสังคมแต่อยากให้เขาลงมาคุยกับเจ้าหนี้ได้แล้วอย่าเลือกจะยืนบนหัวเจ้าหนี้อีกต่อไปออกมาพูดความจริงอย่าโกหกเอาหลักฐานออกมาเลยไม่ต้องมาร้องไห้น้ำตาไม่ได้ช่วยอะไรเลยถ้าเขายังดันทุรังว่าฉันไม่ผิดฉันถูกกระทำเดี๋ยวเขาจะไม่มีที่ยืนเองและถ้ายังพาดพิงอะไรที่ไม่เป็นความจริงอีกหลักฐานนี้ก็จะถูกปล่อยออกมาหยุดพฤติกรรมอย่างนี้ถ้ารักลูกกับสามีเรื่องที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเกิดจากการกระทำของพี่เองพี่ไม่ต้องโทษใครแค่ออกมายอมรับออกมาขอโทษถอนคดีกับทุกคนไปซะให้เรื่องราวมันจบๆถ้าพี่รักลูกรักสามีก็รีบจบเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดต่างฝ่ายต่างขอโทษกันออมเชื่อว่าสังคมไทยใครสำนึกผิดเขาก็พร้อมที่จะให้อภัยอย่ายืดเยื้อกันต่อไปอีกเลยซึ่งต่อมาเมื่อไม่นานมานี้เองค่ะทางด้านของคุณปูมัณฑนานะคะก็ไม่ขออยู่เฉยค่ะได้มีการออกมาเปิดหน้าท้าชนอย่างเต็มตัวนะคะหลังคู่กรณีบิดเบือนความจริงไปหลายอย่างค่ะซึ่งเมื่อวันที่เจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมานะคะคุณปูมัณฑนาได้มีการออกมาประกาศผ่านทางโซเชียลค่ะถึงคุณลิลลี่นะคะหลังทนายค่ะที่รับทำคดีอย่างทนายกิ่งทนายประมาณโดนโจมตีไปด้วยนะคะซึ่งเธอค่ะก็ได้บอกนะคะว่าจะขอออกมาปกป้องทุกคนรอบตัวบ้างส่วนในเรื่องกับคู่กรณีนะคะต่อจากนี้ขอให้เป็นเรื่องของทนายและศาลจะดีที่สุดจากนั้นในวันที่เก้าสิงหานะคะก็ระอุอย่างต่อเนื่องค่ะเมื่อคุณปูมัณฑนาออกโรงฟาดเดือดลิลลี่นะคะหลังจิกหัวด่าทนายคู่กรณีจนโดนฟ้องหมิ่นประมาทนะคะและมีการด่าหยาบถึงตระกูลสามีอีกนะคะทั้งเหยียบหัวด่าอีปูจนวันนี้ได้แสงจนดังสมใจก่อนที่จะทิ้งท้ายถึงลิลลี่นะคะว่าวันนี้น้องทำให้พี่รู้ว่าความจริงใจของน้องมันไม่มีอยู่จริงก่อนที่คุณปูจะโพสต์อีกนะคะว่าฝากถึงน้องสาวพร้อมระบุข้อความที่แนบไว้นะคะว่าสิ่งที่ทำให้เสียใจที่สุดกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นคือวันนี้กินเที่ยวรักกันอีกวันประจานเราเหมือนคนที่โกรธเกลียดกันมาทั้งชีวิตอยู่กับหนูโอเคทุกอย่างพอออกสื่อเหยียบหน้าพี่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าพี่ขอให้น้องโชคดีกับการกระทำกับพี่ในครั้งนี้นะคะและในวันที่สิบสิงหาค่ะคุณปูนะคะก็ยังไม่หยุดค่ะมีการโพสต์ข้อความถึงลิลลี่อีกนะคะบอกว่าหยุดขู่หยุดทำร้ายพี่ได้แล้วให้พี่มีโอกาสพูดบ้างมีคนส่งมาว่าเมื่อสักครู่น้องลงเฟซขู่พี่ปล่อยคลิปเสียงพี่น้องไม่เกรงกลัวกฎหมายของประเทศไทยเลยใช่ไหมคะ การแอบอัดคลิปวิดีโอหรือว่าคลิปเสียงโดยที่เจ้าตัวเขาไม่ได้อนุญาตแถมขู่จะปล่อยลงโซเชียลแล้วเปิดประจานพี่ขนาดนี้น้องจะสร้างความเสียหายให้พี่ไปถึงไหนคะหยุดทำร้ายพี่และหยุดทำร้ายครอบครัวพี่ได้แล้วค่ะที่ผ่านมาคนหวังดีแล้วก็คนจริงใจจะไม่มีใครแอบอัดคลิปคนที่บอกว่ารักกันเวลาเจอกันแน่นอนค่ะมันไม่ใช่นิสัยของคนปกติคนที่รักกันจริงจะไม่อัดคลิปเพื่อเอาไว้ประจานกันค่ะและอีกโพสต์นะคะที่ระบุข้อความว่านับจากนี้ให้ศาลตัดสินตัวเลขที่แท้จริงไปเลยค่ะในส่วนของหนี้ที่ผ่านมาคือไกล่เกลี่ยกันแล้วไม่ลงตัวหยุดพูดเพื่อต้องการจะขายของได้แล้วเหมือนใช้สื่อประจานเราแล้วก็ขายของเอาจุดนี้มากดเราให้สังคมตัดสินเราจนเราไม่มีที่ยืนก่อนที่จะโพสต์อย่างต่อเนื่องนะคะถึงดราม่าที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ค่ะว่า ยี่สิบ กว่าปีที่ปูอยู่ในวงการบันเทิงมานี่เป็นครั้งแรกที่ถูกกระแสดราม่าจากคนนอกวงการบันเทิงที่ต้องการอยากจะมีชื่อเสียงอยากจะดังด่าจิกหัวปูอาศัยในวันที่เราสะดุดมาเหยียบเราซ้ำเราให้จมดินทำลายชีวิตปูและครอบครัวทำให้ลูกๆต้องอับอายปูสมควรที่จะโดนน้องเขากระทำแล้วก็ด่าขนาดนี้จริงๆหรอคะจนปูแทบจะลุกขึ้นมาใช้ชีวิตต่อไม่ได้ในเหตุการณ์ที่ผ่านมาปูโชคดีที่ยังมีคนเข้าใจว่าสิ่งที่ปูโดนกระทำมันมากเกินไปมันทำกันเกินกว่าเหตุทั้งที่ความเป็นจริงเนี่ยมันคุยกันได้ก่อนที่จะลุกลามใหญ่โตขนาดนี้ไม่เกรงกลัวกฎหมายขนาดนี้ขู่สารพัดคิดไหมว่าจะมีผลกระทบต่อเด็กยังไงบ้างน้องเคยคิดบ้างไหมและคุณปูนะคะก็ยังได้โพสต์ข้อความถึงคุณลูกหมีและคุณลิลลี่อีกนะคะระบุว่าพวกน้องอยากจะดังตลอดเวลาจนไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยหรอคะเทคนิคการตลาดประจานพี่ที่น้องสองคนทำอยู่เพื่อขายของเพื่อให้ดังเพื่อให้มีคนจ้างงานวันนี้น้องก็ได้ขายของแล้วก็ดังกันเต็มที่เพราะว่าพี่พี่ขอประกาศให้สื่อและสังคมทราบโดยทั่วกันว่าสิ่งที่พวกน้องขู่พี่ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นคลิปเสียงคลิปวิดีโอหรือว่าแชทไลน์พี่ขอประกาศว่าพี่ไม่อนุญาตให้ใครเอาไปลงทั้งสิ้นถ้าหลุดออกมาเพื่อทำลายชื่อเสียงพี่พี่ขออนุญาตดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อจากนี้พี่จะขอออกมาสู้เพื่อศักดิ์ศรีความเป็นคนของพี่และศักดิ์ศรีของครอบครัวพี่บ้างนะคะเพราะพี่รู้ว่าระหว่างช่วงที่คดีกำลังดำเนินการไกล่เกลี่ยพวกน้องก็คงหยุดสร้างกระแสเพื่อเรียกงานเพื่อออกรายการขายของดังนั้นต่อให้พี่เงียบพวกน้องก็จะออกมาหาแสงกับพี่อยู่ดีเพราะว่าดังกันเองไม่ได้พวกน้องต้องการแสงจากพี่ตลอดเวลาแต่จะประจานอะไรพี่ก็ให้เกรงกลัวกฎหมายกันบ้างนะคะเพราะว่าในวันที่แสงหมดจะต้องวิ่งขึ้นลงศาลหลายคดีถ้าคิดว่าคุ้มก็เอาที่พวกน้องสะดวกเลยค่ะซึ่งเกี่ยวกับเรื่องการเปิดโปงหลักฐานนี้เองค่ะล่าสุดนะคะทำเอาทางด้านของคุณอ้อมค่ะเจ้าหนี้อีกคนนะคะไม่ทนเช่นกันเพราะว่าอย่างที่ทราบกันค่ะว่าในวันที่เธอไปร่วมแถลงข่าวด้วยที่ช่องแปดนั้นคุณอ้อมเป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่บอกว่ากำหลักฐานไว้ในมือแน่นแต่ไม่เปิดเผยค่ะขอให้ทางคุณปูมัณฑนาเนี่ยสำนึกนะคะแล้วก็ออกมาขอโทษถอนแจ้งความซะแล้วก็เคลียร์กันให้มันจบๆนะคะแต่ว่าจากเหตุการณ์ออกมาประกาศท้ารบนี้เองค่ะคุณอ้อมนะคะจ่อเปิดโปงหลักฐานแล้วค่ะไม่กลัวคำขู่นะคะโดยเพจบริษัทก้าวธนา พี อาร์ จำกัดได้เปิดเผยนะคะว่าอ้อมเจ้าหนี้อีกรายแจ้งมาค่ะอ้อมคำไหนคำนั้นที่อ้อมไปแถลงข่าวที่ช่องแปดล่าสุดว่าจะเปิดหลักฐานที่มีอยู่ในมือเรื่องที่แอบอ้างผู้ใหญ่ระดับประเทศสืบเนื่องจากช่วงงานศพเขาใช้คำว่าเพื่อนสนิทวงเล็บทิพย์ออกมาให้ข่าวตอบกลับอ้อมซึ่งมันไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดและอ้อมมีหลักฐานยืนยันว่าคำพูดทั้งหมดคือคำพูดของเขาเอง ซึ่งมีหลักฐานพร้อมเปิด ปากบอกว่ารักลูกรักตระกูลสามีและคนรอบข้างที่ได้รับผลกระทบกับเรื่องนี้ แต่การกระทำมันสวนทาง แม้แต่ช่วงงานศพเนี่ยก็ยังนำเสนอข่าวแล้วก็อยากจะเอาชนะเจ้าหนี้ โดยไม่สนใจและให้เกียรติผู้วายชน ล่าสุดเขาบอกว่าผ่านงานศพมาแล้วถึงตอบโต้ที่ผ่านมาอ้อมให้เกียรติแล้วก็เคารพนับถือผู้วายชนต่อไปนี้ อ้อมพร้อมที่จะเปิดหลักฐานตามที่สัญญาไว้ และอ้อมยังมีหลักฐานอีกเยอะ จากการนั่งย้อนดูแชทไลน์บอกให้ลงมายืนไม่ยอมยืนเป็นหนี้ก็ต้องจ่ายสำนึกกี่โมง โดยงานอาลัยผู้วายชนที่คุณอ้อมหมายถึงนะคะ นั่นก็คืองานของดรชูศักดิ์ หิมะทองคำค่ะ พ่อของคุณภักดีหารสามีของคุณปูมัณฑนา ที่ได้เสียชีวิตลงอย่างสงบในวัย เก้าสิบเอ็ด ปีสำหรับดรชูศักดิ์ หิมะทองคำนะคะ ท่านก็คือผู้ที่ริเริ่มสินเชื่อเกษตรกรค่ะ และนำความรู้ความสามารถที่ศึกษามาจากประเทศอังกฤษนะคะมาพัฒนาประเทศเรา โดยยังเคยได้รับการยกย่องค่ะ ให้เป็นนายธนาคารแห่งปีคนแรกนะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า อีกด้วยท่านผู้ชมคะเรื่องนี้นะคะไม่จบง่ายๆแน่นอนค่ะ เพราะว่าล่าสุดทางด้านของคุณปูมัณฑนากับคุณลูกหมีก็ออกมาโพสต์ฟาดกันเดือดอีกยกนะคะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามชมได้ในคลิปหน้า ส่วนหลักฐานในมือของคุณอ้อมคืออะไรนะคะ และจะเปิดโปงเมื่อไหร่ทาง TOP DARA ไม่พลาดอัปเดตแน่นอนค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel Top DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ Top DARA นะคะ